ด้านโรงพยาบาลพระปกเกล้า เปิดห้องปฏิบัติการสอบเทียบและศูนย์ตรวจการนอนหลับสู่ Medical Business Ecosystem ปี 2569 ค่ะ นางคณิตาราชนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานเปิดโครงการการพัฒนาต่อยอด เพื่อเตรียมขยายขอบเขตการดำเนินงานของห้องปฏิบัติการสอบเทียบด้วย Business Ecosystem ประจำปีงบประมาณ 2569 ภายใต้แผนบูรณาการพัฒนาอุตสาหกรรมด้านการแพทย์และบริการแห่งอนาคต มุ่งยกระดับคุณภาพบริการทางการแพทย์ใน 2 ด้านสำคัญ ได้แก่ห้องปฏิบัติการสอบเทียบเครื่องมือแพทย์มาตรฐาน ISO/IEC 17025 เพื่อยกระดับความปลอดภัย ความถูกต้องแม่นยำของการใช้เครื่องมือแพทย์ โรงพยาบาล ได้เปิดห้องปฏิบัติการสอบเทียบที่ผ่านการรับรองมาตรฐานคุณภาพ จากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม พร้อมทั้งเปิดศูนย์ตรวจสุขภาพการนอนหลับที่พัฒนาตามเกณฑ์คุณภาพระดับประเทศ พร้อมพิธีมอบใบประกาศนียบัตร ห้องปฏิบัติการเครื่องมือแพทย์คุณภาพ และใบรับรองคุณภาพศูนย์ตรวจการนอนหลับ จากสมาคมโรคนอนกรนและหยุดหายใจขณะหลับ ด้านนายแพทย์ธีรพงศ์ตุนาคผู้อำนวยการโรงพยาบาลได้ย้ำนะคะว่าความร่วมมือกับสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ เป็นก้าวที่สำคัญในการยกระดับมาตรฐานบริการทางการแพทย์ของจังหวัดจันทบุรีค่ะ พร้อมกับผลักดันโรงพยาบาลสู่ระบบ Medical Business Ecosystem อย่างครบวงจรในปี 2569 ค่ะ